เกษตรกรท่านใดนะคะที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรหรือว่าแจ้งปลูกเพิ่มไม่ทันนะคะท่านยังมีโอกาสได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลค่ะแต่ท่านต้องรีบทำสิ่งนี้ก่อนค่ะ สืบเนื่องมาจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และวิกฤตภัยแล้งนะคะให้รีบไปปรับปรุงทะเบียนหรือว่าขึ้นทะเบียนนะคะภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่ตรวจสอบสถานะแล้วนะคะพบว่าเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรนะคะในปี 2562 และในปี 2563 แล้วนะคะแบบนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรค่ะถ้ามีบัญชีธกส.อยู่แล้วรอรับเงินได้เลยค่ะส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรนะคะแต่ว่าขณะนี้คุณก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่นะคะให้รีบไปแจ้งเรื่องปรับปรุงทะเบียนเกษตรนะคะได้ที่ผู้นำชุมชนค่ะเช่นเดียวกับคนที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะหรือว่าเป็นเกษตรกรรายใหม่นะคะสามารถรีบไปยื่นคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรได้ที่ผู้นำชุมชนเช่นเดียวกันค่ะทีนี้มาในส่วนของปัญหานะคะของผู้ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะหรือว่ายังไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรนะคะเนื่องจากว่าในปีนี้ท่านยังไม่ได้เพาะปลูกใหม่เลยนะคะหรือว่าภายในปีนี้เนี่ยท่านได้ทำการเพาะปลูกแล้วนะคะแต่ว่าพืชของท่านนะคะยังไม่ครบ15วันซึ่งถ้าจะรอให้ครบ15วันแล้วไปแจ้งนะคะมันก็จะเกินวันที่15พฤษภาคมค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งตกใจไปค่ะคุณยังมีโอกาสได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นระยะเวลา3เดือนอยู่นะคะเพียงแต่ว่าต้องรีบทำสิ่งนี้ค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้ขยายเวลาขึ้นทะเบียนนะคะแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรค่ะถึงวันที่15กรกฎาคมปี 2563 นะคะเพื่อให้เกษตรกรนะคะที่เพาะปลูกไม่ทันนะคะยังสามารถรับเงินเยียวยา 15,000 บาทได้ค่ะแต่มีเงื่อนไขว่าเกษตรกรต้องยื่นคำร้องนะคะภายในวันที่15พฤษภาคมนี้ค่ะซึ่งเรื่องดังกล่าวนะคะจะมีการเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติอีกครั้งหนึ่งค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุนะคะที่ต้องมีการขยายระยะเวลานะคะการขึ้นทะเบียนและการปรับปรุงทะเบียนเกษตรของเกษตรกรนะคะเนื่องจากว่ามีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งค่ะที่ยังไม่สามารถแจ้งการเพาะปลูกได้นะคะหรือยังไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนเกษตรได้เนื่องจากว่าปีนี้ยังไม่ได้มีการเพาะปลูกนะคะหรือว่ามีการเพาะปลูกไปแล้วแต่ว่าพืชที่เพาะปลูกนั้นนะคะยังไม่ครบ15วันก็คือยังไม่ตรงตามเกณฑ์ที่จะสามารถไปขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรได้นะคะเพราะว่าถ้าจะรอให้ครบ15วันนะคะก็จะเกินระยะเวลาวันที่15พฤษภาคมไปค่ะทำให้คนกลุ่มนี้นะคะจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท ด้วยสาเหตุนี้นะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ จึงได้แก้ปัญหานะคะ โดยการเพิ่มกลุ่มเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ค่ะ โดยเกษตรกรกลุ่มที่ 3 นะคะ ได้แก่เกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตร มีข้อมูลอยู่ในฐานทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลปีการผลิต 2562/2563 ค่ะ และเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะ โดยให้มายื่นแบบทบก01 ไว้ก่อนภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะ จะเห็นได้ตามภาพประกอบนี้เลยนะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ ก็คือกลุ่มของผู้ที่ขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเป็นปี 2562 หรือปี 2563 นะคะ ซึ่งจะตัดยอดนะคะในวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะส่งข้อมูลนะคะให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ โดยส่งไปแล้วนะคะจำนวน 6.427 ล้านรายค่ะ ในวันที่ 4 พฤษภาคมปี 63 ค่ะ จากนั้นนะคะธกส.จะจ่ายเงิน 3 งวดนะคะ งวดละ 5,000 บาทค่ะ ส่วนในกลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือกลุ่มของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก่อนปี 2562 และยังไม่ได้ปรับปรุงนะคะ หรือว่าเป็นเกษตรกรรายใหม่ค่ะ โดยมีการรับขึ้นทะเบียนนะคะ หรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม ปี 2563 ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ จะมีการส่งข้อมูลนะคะ ให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ ในวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2563 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ธกส.จะจ่ายเงิน 3 งวด งวดละ 5,000 บาทค่ะ และในกลุ่มที่ 3 นะคะ ก็คือกลุ่มที่เพิ่มขึ้นมานะคะขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2562 แต่ยังไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรนะคะ หรือเป็นเกษตรกรรายใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ให้รับแบบทบก01 ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ปี 2563 นี้ค่ะ โดยมีการรับขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็ปรับปรุงทะเบียนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2563 ค่ะ จากนั้นนะคะจะมีการส่งข้อมูลไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะ ในวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2563 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะธกส.จะจ่ายเงินรวดเดียว 15,000 บาทนะคะ โดยจะจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2563 ค่ะสำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ยังวิตกกังวลอยู่นะคะ ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน เพราะว่ายังไม่ได้แจ้งปลูกเลยนะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ ให้คุณนะคะรีบไปยื่นคำร้องนะคะ ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ไว้เลยค่ะยังไงนะคะ อย่าลืมรีบไปแจ้งเรื่องไว้ก่อนนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีข่าวใหม่ๆมานะคะ จะได้รับชมได้ก่อนใครค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ